สวัสดีครับ ช่องวิถีเจ้าเหนือ เนาะวันว้าหันเปิ่นตกอยู่น่ะ วันว้าหันเปิ่นเอา อะไรยังก็แหบ่ใช่หันเอาเบ็ดมาตกอยู่น่ะ <laughs> โอ้บ่เหลือแล้วเนาะ อ๋อ พักแปลงพัก บรรยากาศ น้ำตก ขอถ่ายวิดีโอได้เด้อ <laughs> โด แน่ โอ้ <laughs> หมาจะแดนะ <laughs> เอ้ โอ้ เกิดเด่นฮะเนาะ ตะกี้ผมอ้อมออกบ้านนาก้อมาเนี่ย ข้ามเนี่ยมาได้ละ
ได้
ครับ
บ้านนอกก็หัดแบบนั่นละ
ครับ บรรยากาศ โอ้งัวเกิดอยู่ปุ่นเนาะ สองกะ
รังหย่ำขี้งัว
ที่งัวนี่ฮะ ฮะหันนั่นนะ ปุ่น งัวออกมาตันสองตัวครับปุ่นนะ แต่ก็อยู่สูงละเนาะอยู่สูงละป่นละ โอ้ป่านักขึ้นป่าน้อยเนาะ ม่วนบรรยากาศ ตั้งจำยกยอ เออป่าใหญ่เข้ากันไหม
แม่ว่ายน้ำมากันแม่ว่ายน้ำมากัน
เออ <laughs> ช่องวิถีเจ้าเหนือเด้อ <laughs> บรรยากาศ
ว่ายน้ำมาละ
ลอยน้ำมาน่ะ
ตัวนิดเดียวมาไม่ยากหรอกลุง
<laughs> โอ้ม่วนบรรยากาศ อ๋อไม่ได้ล้อมกันครับ
รอบแต่ข้างกับไปรอบ
อ๋อ
ฟ้าบอกจำไม่หย่อนเนี่ย
<laughs>
ใช่ละวันนี้ละ จำไม่หย่อน
ปลาขาวมันเนาะ โอ้
ยัง โอ้ยยังเขาต้องแบน
อืม แอปเนาะป่านี่เนาะ แอป
เมื่อขามซ้ายมันจะเมื่อหันไหนค่ะเมื่อที่พอหันไหนค่ะเมื่อขามซ้ายไหน เอาหัวไหนอยู่
กี่รถเทศบาลกันจะข้ามได้
เรา
ไหนก็
เขาอยู่ไหน
อ๋อ
เอาไผ่มือ
เขาโทรเอากันเนาะ
ไปเลยนะ
มาครับบรรยากาศยกยอ สวยงามครับ
เดี๋ยวกวาง
ป่าน้อยป่านิด โอ้ หัวอยู่กลางมัน ร้อนหมดสองตัวครับนะ คนรถ เทศบาลกำลังไล่ ช่วย เก็บของดูตีดอนครับนะ
มันหมูตั้งซ้ำก็ถึงกับมันเอาเหมือนกัน มันหนังอ่ะ
บรรยากาศ นี่ครับ ป่าขาว เออมันต้องเอาจีตักเอาก่อนเนาะง่ายหน่อย
อะไรที่ตั้มใช่ไหม
บ้านขอนครับบ้านขอนอำเภอปัว โอ้โยก โยก นั่นครับบรรยากาศโยกยอ
มาตั้งเดียวเนี่ยต้องแกง
ป่าในซ่านี่ออกหมดนะเนาะ
นั่งของกับข้าก็นั่งขอน
เออ อันนั้นโปรดเนาะปุ่นเนาะ อ๋อ
ตะไคร้ล่มถังน้ำ
เออ
ใหญ่
จังจะได้มันเนาะ
ไปธรรมชาติ
ภัยธรรมชาติเนาะ
ทุกคนวันทุกคืนเลยเนาะ
ครับ ดอยบนยังมายุดนะ มันก็ ใจวิกฤตมันเป็นโอกาส
แยงกันไปนะโอ้
หาปลา นี่กับปลา
มัน
ปลาขาว
ไปไรเหรอ ฮะ
ยกหัวล้อยกหัวล้อโอ้เฮ้อปลาขาวก็มีฮะ
แต่ปลาตัวใหญ่ให้โตนะปลาตะเว
เอ อครับ เหมาะ
ใช้ไฟ
เออ
มันมาตรงนู้น จ้า มันฟ้านี่
โอ้เฮ้อ อัน อันโด
แล้วหน่อย
<laughs> เออ
อย่ามาตัวใหญ่นะอย่ามาตัวใหญ่นะ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยเออเน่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 อีกา ยามมามา ยามมามา
อย่ามาตัวใหญ่อ่ะ
อ่า เออติดหันโตฮะ <laughs> อยู่ตั้งนอก
ข้างนอก
เออ โอ้ฮะ
แม่ดึงไปไหนนี่ไหนไหนในตั้งลุงนี่ไหนนี่ไหนที่
ถ้าจำทีแต่นี่เนาะ
นี่นารถ ตั้งน่ะ
ตัวหน่อยได้หมด
หันมาหันเจ้า นารถลุงหันที่ไหนเขาไปฝากตั้งใจนี่
เออ บรรยากาศ
เขาเอาปุ๋ยบ้านเดี๋ยวประกาศให้น่ะ ล่ำมาแล้ว
น้ำกำลังมาครับผม
นี่ใหญ่นะ
เออ
ที่เขาก็ลูกหันเนี่ยตังเนื้อหันนี่หัน แม่
หันเข้ามาหัน <laughs> อ่า อ่า ได้เรื่อยๆ
เขาก็จะเปิ้ลแล้วนั่นน่ะ
อ่า
โอ้ย จุกอุ้มก๋วยเตี๋ยว จุกเฮามีเลย ยัง
ปลาน้อยๆ ครับ บรรยากาศบ้านขอน อำเภอปัว โน่นนะครับ
นี่มากัน
<laughs> ถ้ามันจะขึ้นแต๊ เดี๋ยวเฮือเทศบาลมาเลยเนาะ เฮือมาใส่เลย ก็จะจ้าแต่ปอ เออ บรรยากาศ ฝนก็ยังตกเรื่อยๆ เนาะ บ่มีทีท่าจะหยุดเลยนะ บ่หยุดบ่ยั้ง ถ้ามันอ่อนเนาะ แต่เมื่อคืนมันแฮงแล้ว
โอ้ ฝนคัดไหมน่ะ
ฮะ
เนี่ย ไม่ต่างกับบอกแข็งแรง โอ้ย นี่ตั้งเนี่ย ก็แล้วกันเนี่ย มาแล้วมาก็ลูกของ ลุงนี่ก็ได้ตังค์ที่อัน ปั๊มน้ำอยู่นี่ก็ได้นะ แต่ว่าตังค์หัน เออ จำเราไปสะดวกไม่กดแล้วแต่คน แต่คนสะดวก จำขึ้นมีขุนนะ ก็ใหญ่นี่
<laughs> เอาตัวใหญ่อะ ไม่ได้เอาตัวใหญ่ๆ
เอาตัวใหญ่ๆ
เออ
หย่อน
<laughs> เออ วิดแฮะ โอ้ ฮู้เนาะ ยกเร็วล้ำก้า
<laughs>
<laughs>
มันอันนี่กันเลย มันที่ว่าคุลิกคุลิก เออ มันคือต้นน้ำ
มาละ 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 เขา
<laughs>
<laughs> ปลาน้อยมีอยู่ เนาะ ปลาขาว เนาะครับ บรรยากาศตกจ๋ำยกยอ อำเภอปัว จังหวัดน่าน ขอบคุณเพื่อนๆ นะครับ ที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ช่องวิถีเจ้าเหนือ
เฮ้ย ก็ขายเนี่ย
ไอ้อ่ะ
รถน้ำหมอง
เออ
ยาน่ะ
เออ
ท่าน
เออ
นั่นเนี่ยนะไม่เอา
สอง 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 ปลาอยู่น่ะ
จ้า จ้านิดหน่อย จ้า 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 จ้า
<laughs> มันแข็งเนาะ
จ้า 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 จ้า
เออ
ยัง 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 ว่ารถเขากูไปคนละคัน เออ รถกูให้ รถ
<laughs>
นี่นู้นที่ตรงนี้นู้นเจียว ทางนี้
รถหน่อยไปไม่ได้แหละ
ไหนนะ
ครับ
เนี่ยมันขึ้นมา เขาขึ้นมา เขาขึ้นไป ขึ้นไปเฮอมานั่น ไปมา ไปมา นั่น ขึ้นไปนั่น
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่นะครับผม สวัสดีครับ
ที่รอด้วยกัน
เปิดไว้